สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมราชามองนะน้องคนนี้ก็เม้นมาบอกว่าพี่ไปสุ่มหมัดให้บึงเดว่าหมดกันเท่าไหร่ โอเคงั้น ก็ไปดูกันเลยฮะ ขั้นที่หนึ่งก็มาเลยไป let's go ไม่มาที่หนึ่งสิบครั้ง เกลือฮะ ไม่มาก็ครั้งที่สองก็มา นี่รู้เลย รู้เลยกิจการแบบนี้เออแล้วก็เกลือต่อไปยาวๆนี่ เกลือ เกลือ นี่โอ้โหโอ้มาแล้วมาแล้ว มาฮะมาเกลือ เกลือ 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 โอ้โห เกลืออีกนี่ แป้งนัว อ๋อ นี่ อ๋อ ไม่มา อ๋อ พูดผิด น้ำตาล อ๋อ เดี๋ยว เกลือ อันนี้เกลือ โอ้โห ปลาร้า น้ำปลา โอ้โห มาทุกรูปแบบแล้ว โอ้โห เกลือเน้นๆแล้ว โอ้โห โอ้โห ออกมาสักทีมา ในที่สุดก็ได้แล้วทุกคนนี่ ก็หมดประมาณ เท่าไหร่วะ
แล้ว
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกเพชรนะคนดู
แพ้ กดเลยไหมพี่ลินได้อยู่ลินได้อยู่กดเลยปะ
ก็ แค่นี้แหละ ก็ผู้ใดสนใจเติมเกมก็คลิปที่ไอ้ประมูลไว้เลยนะคะ
หืม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคนดู ขอบคุณที่ดูจบด้วยนะครับขอบคุณครับ